บีม
พี่มิว พี่มาได้ยังไงอะ
ก็เมื่อวานบีมบอกจะมาทำธุระแถวนี้พี่ก็เลยมาหา ว่าแต่ วันนี้บีมแต่งตัวสวยเป็นพิเศษเลยนะ
แหมพี่มิวก็ ปากหวานจัง
เออพี่มีอะไรจะให้บีมด้วยนะ ตุ๊กตาตัวนี้พี่สั่งทำพิเศษเพื่อบีมเลยนะ
โอ้โห น่ารักจังเลยพี่มิว
พี่อยากให้ของขวัญที่ไม่เหมือนใคร ที่มันพิเศษสำหรับบีมคนเดียว
แหมพี่มิวเนี่ยน่ารักเสมอต้นเสมอปลายเลยนะคะบีมคิดถูกจริงๆเลยที่บีมเลือกคบกับพี่
พี่ก็ดีใจนะที่บีมยอมคบกับพี่
ขอบคุณสำหรับตุ๊กตานะคะ ส่วนไข่ปิ้งนี่เดี๋ยวบีมจะกินให้หมดเลยเพราะบีมชอบฝีมือพี่มิวที่สุดแต่เดี๋ยวบีมไปทำธุระก่อนนะ
โอเคงั้นพี่ไม่กวนแล้วพี่ไปก่อนนะ
พร้อมไหมจ๊ะที่รัก
พร้อมสิคะที่รัก
เฮ้อ เนี่ยน่ะเหรอลูกสะใภ้ฉัน
เหมือนไข่ปิ้งร้านผมเลย คุณแม่ไปเอามาจากไหนเหรอครับ
มิวฟังแม่นะ แม่ไปเห็นแฟนของหนูทิ้งขว้างของที่หนูให้ แถมยังขึ้นรถไปกับผู้ชายคนอื่นอีกด้วย
ไม่จริง ผมไม่เชื่อ บีมไม่ใช่คนแบบนั้นนะครับ บีมอาจจะแค่ทำตกไว้ แล้วคุณแม่ไปเก็บมาให้ก็ได้
นี่ตามิวแม่มาบอกเพราะแม่หวังดีนะ แม่จะมาโกหกลูกทำไม แม่เห็นเองกับตาเลย
ก็เพราะว่าคุณแม่ไม่ชอบแฟนผม คุณแม่ไม่อยากให้ผมเปิดเผยตัวตน ผมก็ทำแล้วไงครับ แล้วคุณแม่ยังจะปรักปรำแฟนผมอีกเหรอ
แล้วถ้านี่ล่ะ
นี่มันตุ๊กตาที่ผมสั่งทำให้บีมนี่
เชื่อแม่หรือยัง อ้าวตามิวจะไปไหนลูก
ไปหาคนหน้าไหว้หลังหลอกครับ
ช่วงนี้ที่บริษัทพี่เป็นไงบ้างคะ
กำลังไปได้ดีครับ เพราะตอนนี้บริษัทพี่ผูกขาดการขายสินค้าให้บริษัทใหญ่อยู่
โห แบบนี้ก็มีทุนมาซื้อบริษัทบีมแล้วสิ
แน่นอนอยู่แล้ว
บีมคิดถูกจริงๆ ที่ตอนนั้นเป็นตัวแทนพนักงานไปขายงานที่บริษัทพี่ เราก็เลยได้เจอกัน
นั่นสิ ตอนนี้พี่ก็ยังสงสัยอยู่เลย ว่าโดนเสน่ห์ของพนักงานขายสุดสวย ตกเข้าให้หรือเปล่า
แหม พี่แบ๊กก็
อืม แล้วนี่บีมเมื่อไหร่จะเลิกกับแฟนสักทีล่ะ
ไกลแล้วแหละ ตอนนี้ที่บีมคบอยู่เพราะความสงสารล้วนๆ เห็นไม่มีใครคบสักคน ไม่มีหรอก ความลงความรักอะ
งั้นผมขอเลิกเอง
พี่มิว มาได้ยังไงอะ
เรื่องนั้นมันไม่สำคัญหรอก แต่ที่สำคัญกว่าคือ ทำไมบีมทำกับพี่แบบนี้
<laughs> นี่ ยังจะกล้าถามอีกเหรอ เคยดูสารรูปตัวเองบ้างหรือเปล่าว่าคู่ควรกับคนอื่นเขาไหม แล้วแกรู้ไหมว่าฉันเป็นใคร ฉันเป็นเจ้าของบริษัท
ใช่ ฉันก็อยากเลิกกับแกมาตั้งนานแล้ว จะได้มาคบกับพี่แบ็คสักที ยังไง คบกับคนรวย มันก็ดีกว่าคบกับคนจนอย่างแกแน่นอน
บีม พี่ผิดหวังในตัวบีมจริงๆไม่คิดเลย ว่าบีมจะเป็นคนแบบนี้
ฮะ ผิดหวังเหรอ ฉันต่างหากที่ต้องเป็นคนพูด คิดว่าคนอย่างฉัน จะเต็มใจไปคบกับคนใส่เสื้อ20 บาทอย่างแกได้ไง
เธอต่างหากที่ไม่คู่ควรกับลูกชายของฉัน
คุณจุ๋ม ไม่ทราบว่าคุณจุ๋มมาได้ยังไงครับ
ก็จะมาดูหน้าผู้หญิงที่กล้านอกใจลูกชายฉันน่ะสิ
พี่แบ๊ก ป้าคนนี้เขาเป็นใครอ่ะ
เขาคือคุณจุ๋มเป็นเจ้าของบริษัทที่ผูกขาดการขายสินค้าของบริษัทพี่นะสิ
งั้นก็หมายความว่า พี่มิวเป็นลูกเศรษฐีนะสิ
ใช่ พี่เป็นลูกเจ้าของบริษัท WKS
เออ
คุณหญิงแม่ จริงๆแล้วบีมกับผู้ชายคนนี้ไม่มีอะไรกันเลยนะคะบีมแค่มาตีสนิทเพื่องานล้วนๆเลยค่ะเชื่อบีมนะคะ
ไม่ทันแล้ว ไม่จำเป็นที่จะต้องแก้ตัวเพราะฉันเห็นทุกอย่างหมดแล้ว ส่วนคุณแบ๊ก ฉันจะยกเลิกสัญญากับบริษัทคุณทั้งหมด
ไม่นะครับคุณจุ๋มทำแบบนี้บริษัทผมเจ๊งแน่ๆ
พี่แม่เอาไงกันดีอะ
อย่ามายุ่ง เพราะเธอคนเดียวเลยทำให้ฉันต้องเสียลูกค้ารายใหญ่ ฉันขอเลิกกับเธอ
พี่แบ๊ก พี่แบ๊กกลับมาก่อนสิพี่แบ๊กพี่แบ๊ก พี่มิว พี่มิวยังรักบีมอยู่ใช่ไหมคะ ต่อไปบีมจะปรับปรุงตัว ให้โอกาสบีมกลับไปคบกับพี่มิวเถอะนะคะ
พอเถอะ ยังคิดว่าพี่จะกลับไปคบกับบีมอีกเหรอ บีมไปคบกับผู้ชายที่บีมเลือกเถอะอยากจะคบกับใครก็ไปเลย ไปสิ
ฉันสั่งให้ทำก็ต้องทำให้ได้สิ
แต่ทำแบบนี้มันจะดีเหรอคะ ต้นข้าวกลัวว่าจะถูกจับได้
แล้วถ้ามัวแต่กลัว มันจะได้เรื่องไหม ฉันถามได้ยินไหม
ค่ะได้ยินค่ะ ต้นข้าวจะพยายามค่ะ
นี่คือข้อมูลทั้งหมดที่บีมหามาได้ค่ะคุณปีเตอร์
เป็นอย่างที่ผมคิดไว้จริงๆ
ข้อมูลพวกนี้กว่าจะได้มายากมากเลย ยังไง คุณปีเตอร์อย่าลืมที่เราตกลงกันไว้นะคะ
ผมไม่ลืมหรอกครับ ขอบใจมากนะ ที่ช่วย
ด้วยความยินดีค่ะคุณปีเตอร์ งั้นบีมขอตัวก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
หูย กระเป๋าใหม่เหรอ สวยจัง ทำไมช่วงนี้ดูอู้ฟู่ขึ้นจังล่ะบีม ไปทำอะไรมาเหรอ บอกฉันบ้างสิ
ก็ไม่มีอะไรเป็นพิเศษหรอก ก็แค่รับจ็อบเป็นนักสืบน่ะ
สืบ สืบอะไรเหรอ
ไม่บอก อ้าว อุ๊ย มีคนโทรมา ขอรับโทรศัพท์จาก iPhone 15 Pro Max 1 TB สีไทเทเนียมก่อนนะ ฮัลโหล อุ๊ย เสียงดังฟังชัดมากเลย
พวกแก ท่านประธานเรียกพบที่ห้องประชุม ด่วน
เรียกพบเหรอ มีเรื่องอะไรหรือเปล่า
เห็นว่าโรงงานโดนขโมยข้อมูลไปขาย ตอนนี้ท่านประธานโกรธมาก ตามหาตัวคนผิดใหญ่เลย พวกเธอรีบลงไปล่ะ ท่านประธานรอพบพวกเธอสองคนอยู่
ฉันถามว่าใคร ฉันถามว่าใคร ใครเป็นคนเอาข้อมูลสำคัญของบริษัทไปขาย กล้าดียังไงมาหักหลังฉันแบบนี้
ต้นข้าว ฉันไม่คิดเลยนะ ว่าแกจะเป็นคนแบบนี้
อะไรบีม พูดอะไรของแก ฉันยังไม่ได้ทำอะไรเลย
เลิกโกหกเถอะต้นข้าว ฉันรู้นะ ว่าแกเป็นคนขโมยข้อมูลของบริษัทไปขาย
ฉันเปล่านะ อย่ามาใส่ร้ายกันแบบนี้สิ
ถ้าไม่ใช่แกแล้วจะเป็นใคร
เลิกเถียงกันได้แล้ว ฉันถามจริงๆเถอะ จะยอมรับได้หรือยัง
นั่นน่ะสิ คนเขารู้กันหมดแล้วว่าแกเป็นคนทำ แกยังไม่ยอมรับผิดอีกเหรอ
ใครกันแน่ครับ ที่ต้องเป็นคนยอมรับผิด คุณยอมรับเถอะครับ คุณบีม
คุณปีเตอร์ ว่าไงนะคะ
บีมนี่แหละครับ ที่เป็นคนขโมยข้อมูลมาขายให้กับผม
คุณปีเตอร์หักหลังบีมได้ยังไงคะ
เธอคิดว่าฉันจะกล้าหักหลังญาติตัวเองได้จริงๆเหรอ
ญาติ หมายความว่ายังไงคะ
จะเอาข้อมูลไปขาย ก็หัดศึกษาให้ดีซะก่อนนะ ว่าโรงงานเขาเป็นเครือญาติกันหรือเปล่า อ้าวแล้วอีกอย่างหนึ่ง ฉันรู้เรื่องนี้มาสักพักหนึ่งแล้วล่ะ
บีมเป็นคนเอาเอกสารลับของบริษัทไปจริงๆค่ะท่านประธาน
งั้นต่อไปนี้ เธอต้องคอยจับตาดูบีมให้ฉัน
เออ แต่บีมกับต้นข้าวเราเป็นเพื่อนกันนะคะ
ฉันสั่งให้ทำก็ต้องทำให้ได้สิ
ด้วยความยินดีค่ะคุณปีเตอร์ งั้นบีมขอตัวก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
นาต้นอ้อยครับ ผมรู้แล้วนะครับ ว่าใคร คือหนอนบ่อนไส้
ทุกคนรู้เรื่องกันหมดเลยเหรอ แกด้วยเหรอต้นข้าว
ตอนแรกฉันก็ลังเลที่ท่านประธานให้ฉันคอยจับตาดูแก เพราะฉันไม่คิดว่าเพื่อนฉันจะเป็นคนแบบนั้นได้ แต่ตอนนี้ฉันรู้แล้ว ว่าแก มันเป็นคนเห็นแก่เงิน
ว่าไง มีอะไรจะแก้ตัวไหม
บีมขอโทษนะคะ ที่บีมทำไปทั้งหมดเพราะบีมโลภเอง
แต่เธอก็ทำงานได้เงินเดือนอยู่แล้วนี่ มันยังไม่พอเหรอ
ก็ มันไม่พอจริงๆดิคะ
มันไม่ใช่ว่าไม่พอหรอกครับ แต่เป็นที่คุณเองต่างหาก ที่ไม่รู้จักใช้ให้พอ
เพราะความโลภของเธอนี่แหละ ที่สุดท้าย ก็กลับมาทำร้ายตัวเธอเอง และด้วยเหตุผลนี้ ฉันเลยจำเป็น ที่จะต้องไล่เธอออก
ไล่ออก ไล่ออกเลยเหรอคะ คุณต้อยช่วยพิจารณาใหม่อีกทีได้ไหมคะบีมสัญญาว่าบีมจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้ว
คุณเอาความลับบริษัทไปขาย ไม่โดนแจ้งความจับ ก็ถือว่าดีมากแล้วครับ
ไม่นะฉันยังต้องผ่อนบ้านผ่อนรถอยู่เลยแล้วแบบนี้ฉันจะทำไงดีล่ะเนี่ย โอ๊ยบีมนะบีม ไม่น่าโลภมากเลย
นี่แหละนะ อย่าหลงไหลในผลประโยชน์ระยะสั้น เพราะความซื่อสัตย์อาจไม่ทำให้คุณร่ำรวยในทันที แต่จะทำให้ชีวิตมั่นคงและเป็นที่ยอมรับในระยะยาว
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้เราจะปล่อยให้เธอเดินผ่าน